มาถึงช่วงของเล่าภาพเตือนภัยเดลี่ในวันนี้นะคะ ซึ่งก็ เป็นปกติของเราเนาะที่จะนำเสนอเรื่องราวภาพของอุบัติเหตุต่างๆในเรื่องของรถชนหรืออะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าอย่างรถชนเนี่ยไม่ว่าเราไปชนเขาหรือเขามาชนเรา
ค่ะ ความประมาทล้วน
ใช่ แต่อย่างเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้เป็นอุทาหรณ์ก็คือมีคุณป้าคนหนึงเนี่ยเขาขับมอเตอร์ไซค์มาดีๆ
ๆอือฮึ
มาแบบดีๆ นุ่มๆ นิ่งๆ สวยๆ แต่อยู่ดีๆ
ค่ะ
ค่ะ ก็โดนอะไรก็ไม่รู้วิ่งเข้ามาชนปั๊บคุณป้าเนี่ยนะกลิ้งล้มไม่เป็นท่าเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยค่ะ ก็มีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งนะคะ
โอ
ได้โพส้ต์คลิปค่ะ
ย
ว่าสงสารคนขับมอเตอร์ไซค์ขอให้หายไวๆนะคะ โดยคลิปเนี้ยจะเห็นว่าทางสี่แยกที่มีรถสัญจรไปมาแบบนี้เยอะแยะเนี่ยนะคะ อยากให้ลองสังเกตนะคะ ว่าจะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์ที่ล้มอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยนะคะเขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาดีๆ
อืม
พอมาถึงตรงกลางสี่แยกค่ะ ปรากฏว่าต้องเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยตกใจมากนะคะ ที่อยู่ๆนี่ค่ะตามภาพที่เห็นเลย เจ้าวัวก็วิ่งมาชนเขาแบบนี้ค่ะ ชนแบบเต็มแรงเลยนะคะ คุณป้านี่ก็ล้มกลิ้งเลยค่ะ ส่วนวัวที่ชนเหรอคะหนีค่ะ ไม่ใช่ชนธรรมดาชนแล้วหนีเตลิดไปเลยนะคะ
ค่ะ
เจ้าของวัวนี่ค่ะ ก็วิ่งมาให้การช่วยเหลือคุณป้านะคะ แบบนี้ค่ะ เราคงจะต้องถามน้องวัวแล้วล่ะ มาน้องมาทำอะไรที่นี่
คือจะบอกว่าจากภาพเริ่มต้นเนี่ยดิฉันจะเห็นว่ามันเป็นความตกใจของน้องวัวด้วยแหละ <laughs> ว่าแบบคือเหมือนจะโดนทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า
นี่ค่ะ
<laughs> ก็เลยแบบ วิ่งอ่ะคือตื่นอ่ะ
เหมือนเหมือนอะไรวิ่งต้อนวัวมา
คือเขาเขาตื่นอ่ะจากการที่แบบเอออย่างภาพที่เราเห็น แต่ว่าตัวพี่คนที่เลี้ยงน้องวัวฝูงนี้เนี่ยเขาก็วิ่งเข้าไปช่วยคุณป้านะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็คือเป็นอุบัติเหตุแหละไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นคือบังคับไม่ได้อ่ะ
อืม
เนาะน้องวัวเขามา <laughs> อ่ะตรงนี้
แต่ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ไว้นิดนึง เพราะว่าถนนแบบนี้ในความเป็นจริงก็ไม่ควรจะปล่อยวัวออกมาเดินเขาควรจะเดินอยู่ตามทุ่งหญ้ามากกว่า
อืม อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้มอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดวิ่งมาเร็วๆ ไม่ได้จอดอยู่แบบคุณป้าท่านนี้เนี่ยอาจจะบาดเจ็บถึงเสียชีวิตได้เลยนะคะ
อือฮึ ใช่แล้วนะคะคุณ